คนร้ายถูกจับกุมแล้ว เธอต้องข้อหาบุกรุกลักทรัพย์ทำลายทรัพย์สิน เฮ้ยเอามันไปขัง
อืม <laughs> เด้ <laughs>
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรวะ
อืม เออ <laughs> มัวเหม่ออะไรอยู่จ๊ะ อืมมีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย ขอบใจจ้า อู้ <laughs> ขอมาหมดเลยแล้วกันนะ อุ๊ยตายตาย หืมหืมมันล้อมกันเต็มเลย อ่ะ ฮึ ยะ อ่ะ ฮะอืม <laughs> อ่ะฮ่า
น่าจริงก็อย่าหนีสิ
เอาละเพ่นดีกว่า
โอ้อะไรวะ
ขอหน่อยนะ
ทำไมอยู่ๆหนาว
เข้าทางหน่อย <laughs> ครั้งหน้าคงต้องใช้กระเป๋าที่ใหญ่กว่านี้หน่อยนะ
จับได้แล้ว
เสียใจด้วยนะ Cipher ล่ะ